สวัสดียามเย็นค่ะ พบกันกับสวนแลนาเฮาอีกครั้งนะคะ วันนี้สวนแลนาเฮาจะพามาดูกรีนคอร์สค่ะ สลัดกรีนคอร์สเนี่ยค่ะ เราลงแปลงไปได้ประมาณ ยี่สิบ วันค่ะ อีกประมาณ ห้า วันก็จะเริ่มจำหน่ายได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ กำลังสวยเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศที่สวนร้อนมากค่ะ ต้องพยายามรดน้ำให้เขาบ่อยๆ ไม่งั้นผักจะเหี่ยวค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เพิ่งรดน้ำเสร็จนะคะ ยามเย็น แล้วก็ฝั่งขวามือที่เห็นสีแดงๆอยู่ ตรงนู้นก็จะเป็น เรดแรปปิดนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ ตัวนั้นก็เริ่มอีกสักประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็จะเริ่มจำหน่ายได้แล้ว ไล่ๆกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ลงได้ประมาณ สิบแปด วันค่ะ จะลงหลังจากตัวกินคอร์สประมาณ สอง วันนะคะ นี่ก็จะเริ่มเก็บจำหน่ายได้แล้วนะคะ รออีกสักประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ นี่ค่ะ เริ่มจะสวยแล้ว นี่ก็เพิ่งรดน้ำเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกตัวหนึ่งก็คือสลัดแก้วนะคะ นี่ค่ะ แปลงนี้จะเป็นสลัดแก้วนะคะ เริ่มจะห่อแล้วค่ะ แต่ช่วงนี้อากาศร้อน มีผลต่อสลัดมากเลยค่ะ ใบพออากาศร้อนๆใบเขาก็จะเริ่มแบบ เริ่มไหม้อะค่ะ นี่ค่ะ บางตัวก็เริ่มห่อแล้ว แต่บาง แต่บางต้นก็ยังไม่ห่อค่ะ นี่ค่ะ สภาพอากาศร้อนจะมีผลกับสลัดมากเลยค่ะ ผักสลัดสวนเรานี่เราปลูกแบบอินทรีย์นะคะ ปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นี่ค่ะ อันนี้ก็ใกล้จะได้เก็บจำหน่ายแล้วค่ะ อีกสักประมาณ ห้า วันค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มจำหน่ายแล้ว ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามาชม แล้วก็ให้กำลังใจสวนแลนาเฮานะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะพา เราจะมีสาระดีๆ แล้วก็มีผักมาให้ดูเรื่อยๆค่ะ จะเป็นพวกผักสวนครัวผักสลัด แล้วก็พวกผลไม้นะคะ ที่สวนเราได้ปลูกขึ้นมา นี่ค่ะ เราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ อ่า แปลงด้านหน้าตรงนู้นจะเป็น Red Coral ค่ะ เพิ่งจะลงได้ ห้า วันค่ะ นี่ค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะ